โหน่งรับผิดดราม่าเล่นเลิฟซีนกับน้องเฮอริเคน ลั่น เอ็นดูและรักเหมือนลูก เกิดเป็นกระแสดราม่าขึ้นมาทันที หลังตลกชื่อดัง โหน่งชะชะช่า เล่นเลิฟซีนกับนักแสดงตลกรุ่นน้อง น้องเฮอริเคน ในรายการเกมโชว์แห่งหนึ่ง ซึ่งในฉากที่เกิดดราม่านั้น เป็นขณะที่โหน่งจูบปากและแก้มของนักแสดงตลกรุ่นลูกหลายต่อหลายครั้ง ทำเอาน้องเฮอริเคนถึงกับร้องไห้ และมือสั่นตัวสั่น เมื่อชาวเน็ตเห็นคลิปดังกล่าวก็เกิดเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ ทั้งยังบอกว่าเป็นการเข้าข่ายล่วงละเมิด ต่อมาโหน่งได้พาน้องเฮอริเคนออกมาชี้แจงผ่าน YouTube ในช่องที่ชื่อเฮอริเคนชิงร้อย Channel ว่าจากฉากที่ได้เผยแพร่ออกไปเป็นการแสดง ซึ่งได้มีการเตรียมกันไว้ก่อนแล้ว สาเหตุที่ร้องไห้เกิดจากความตกใจ เพราะนัดกันไว้ว่าจูบเพียงครั้งเดียว แต่เมื่อถึงการแสดงจริงจูบหลายครั้ง จึงไม่ได้เตรียมใจไว้ที่ออกมาเคลียร์ประเด็นนี้ให้รู้เรื่อง เพราะถูกเพื่อนล้อว่าเป็นแฟนกับพี่โหน่งนั่นเอง ส่วนทางด้านโหน่งก็ได้เผยว่า เจ้าตัวรู้จักและสนิทกับน้องเฮอริเคนมานาน พร้อมขอโทษทุกคนที่ตนแสดงเยอะเกินไป ต่อไปจะแสดงฉากแบบนี้น้อยลง ทั้งยังยืนยันว่ารักน้องเฮอริเคนเหมือนลูก ที่เห็นฉากหอมแก้มดังกล่าวเป็นการแสดงและความเอ็นดู โดยคลิปชี้แจงดังกล่าวได้ถูกลบออกจาก YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ